นะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะสวัสดีรอบสองค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวหน้า เมื่อกี้พาเพื่อนๆพาเพื่อนๆเก็บหน่อกระเทียมหน่อกระเทียมป่าแล้วนะคะนี่ค่ะ ผลงานค่ะขาวจุลุจุลุเลย เดี๋ยวน่าจะเก็บใบมัน ครึ่งใบครึ่งนี่นะคะแต่ว่าจะจะจะไม่เอายาวเกินนะคะเอาสักพออ่อนๆนะคะพอติดดอกติดนี่เนาะค่ะสักคืบเอาอีกถุงนึงเดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้ให้เพื่อนๆดูนะคะนี่ค่ะ จะเอาแบบประมาณนี้นะคะนี่ อย่างนี้มันก็ยังอ่อนนะคะมันยังไม่แก่หรอกค่ะแต่ว่า มันก็แล้วแต่คนชอบนะคะจะเก็บไปให้พี่สาวนะ นี่ค่ะ มานี้นะคะ ถ้าแบบนี้ก็จะตัดเร็วหน่อยนะคะถ้าเราไม่หาคุยหาเขี่ยนะคะนี่ค่ะเป็นกอเป็นกอมันเป็นกอนะคะมันเร็วค่ะ นู่นค่ะ เห็นไหมคะไปค่ะ เดี๋ยวนาจะตัดให้เพื่อนๆดูสักสามสี่ห้ากอนะคะนี่ ตะกร้าเต็มแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ถุงนะคะ โอ้เนาะถุงก็ขี้ยากแท้ นี่ค่ะ โอ้ยกอนี้งาม <laughs> เห็นกอใหม่มันก็เอากอใหม่ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนฟ้านี่ นี่ค่ะ กอนี้งามค่ะนี่ เดี๋ยวนะตัดอีกตอนนี้ให้เพื่อนๆดูค่ะ งาม นี่ค่ะ โอ้ยเนาะหมดไม่ขาด เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องดีๆก่อนค่ะเพื่อนๆแป๊บนะคะ ลมก็จะแรงหน่อยนะนี่ค่ะ ลมเริ่มมาแล้ว นี่ค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวนาหาที่ตั้งกล้องดีๆก่อนนี่ค่ะเดี๋ยวนาจะเอากล้องนี้นะ กล้องล้มไปค่ะเมื่อกี้ นี่ โอ้ยมันงามมันจะเอากอไหนแล้วนี่คะเพื่อนๆคะ <laughs> สวยเลือกได้นะคะเพื่อน ใบไม้ทิ่มขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยงาม อยู่ก้อนไหนก้อนไหนคะเพื่อนๆคะ ช้าตรงเขี่ยใบไม้ทิ้งนี่นะคะ เอาข้างทางก็กลัวหมาเยี่ยวรถอะค่ะ เจ้าใกล้ถนนอะ ก็พาหมามาเดินนะคะ นี่ค่ะ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่า มันยุบแล้วก็มันได้นิดเดียวนะคะเนี่ยไม่ได้เยอะนะคะ เวลาเราทำอาหารเวลานี่นะคะ เริ่มเป็นดอกแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ดอกเขา แต่ก็ยังอ่อนนะคะใบยังซุบซับซุบซับซุบซับอยู่เลย บังเปล่าคะนี่ พอนี่งามดีค่ะ งัดเอางัดเอาเลยค่ะ ฝนมันตกนะคะเมื่อกลางวันนะคะ มันก็เลยแฉะๆหน่อย ไป เอามองอื่นมั่งค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ยก่อนนี้มันปูดออกมาบนขุยขี้ ขุยตุ่นเนี่ยค่ะ <laughs> มานาเรียกขุยตุ่น งามค่ะนี่ ขาวจั๊วะเลย ยังอ่อนอยู่นะคะนี่ นะคะ สองมั่งไม่สองมั่งนะคะนุ่นค่ะมันงามๆนะจะรีบเด้อค่ะ นี่นะคะคุณขวัญเดี๋ยวนะ ขออนุญาตตัดมุมนี้อีกมุมนึงนะก็ขอจบคลิปแล้วเด้อจ้ะ มันงามค่ะ นี่ค่ะ โหนี่อย่างงามนะคะเพิ่งออก เพิ่งแตก เพิ่งออกเพิ่งแตกเพิ่งแตกหน่อค่ะ โอ้ว้าว แต่นาย เก็บรวมไปเลยนะคะ อันเนี้ย เพราะว่าตะกร้ามันอยู่ข้างล่างนู่นค่ะ งามงามค่ะเพื่อนๆค่ะดู โอ้ย เอาอันไหนอันไหนนี่ค่ะ อยากก้อนนี้ค่ะงามค่ะ นี่ค่ะ ป๊าด นะคะส่องทางนู้นเลย หันไปทางนู้นนั่งมั่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ งามจังเลย นี่ค่ะเพื่อนๆงามค่ะสักจะเอากอไหนมันเยอะเกินค่ะเพื่อนๆค่ะ อือหือนี่ค่ะ เป็นหน่อก็มี โอ้ย ใจหลายหลายใจอะค่ะไม่รู้จะเอากอไหน นี่ค่ะ นี่ค่ะจะเต็มถุงแล้ว โอ้ยนะคะเพื่อนๆแล้วนะขออนุญาตเก็บสักสองสามโต๊ะก่อนนะคะเดี๋ยวมา จบคลิปให้เพื่อนๆดูค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆงาม ขึ้นตามขุยตุ่น งามงามอ้วนอุลดเลย นี่นะคะเพื่อนๆคะน่าจะขอ จบตรงมุมนี้แล้วนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะคะเพื่อนๆคะวันนี้พาเพื่อนๆมาเก็บกระเทียมป่านะคะนี่ค่ะ คลิปสองแล้วค่ะนี่ค่ะงามงามค่ะเพื่อนๆคะดู เนี่ย นี่ขาวเจาะเลย นี่นะคุยดูนะคะมันก็ยังมีอยู่นะคะที่มันเป็นหน่อเป็นนี่นะคะ นี่ค่ะ เก็บตรงนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเลยเด้อจ้าเพื่อนๆค่ะฝากบ้านนอกบ้านนาชาแนลนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้นะเพื่อการทำคลิปต่อไปเด้อค่ะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อจ้าเพื่อนๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะว่าจะพาไปดูไปชมอะไรอีกนะคะ คลิปนี้วันนี้โชคดีมีความสุขนะคะสวัสดีจ้านี่ค่ะเพื่อน เดี๋ยวน่าจะเก็บลงไปเลยเด้อค่ะแต่ขออนุญาตจบคลิปไปแค่นี้ก่อนเด้อจ้าเพื่อนๆค่ะ งามค่ะนี่ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ แป๊บเดียวนะคะเต็มถุงละห้าหกนาทีประมาณสิบนาทีได้ค่ะ นี่ค่ะเป็นกอเป็นกอเป็นกลุ่มนะคะ เหมือนเขามาปลูกข้าวไว้ให้เป็นกอเป็นกอเลยค่ะนู่น บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
Der var der er god stemning imellem de to partier der. Og det er jo, <laughs> det er jo også et, hvad kan man sige, et, et samarbejde, samarbejde, der eventuelt skal blive genoplevet, fordi at I A og Demokraterne har jo faktisk været i regering.